ใช่
อ่า เอาบริจาคเลย ใส่เลย
เดี๋ยวต้องไปบอกแม่ไม่ต้อง
อ่า ใส่ครับผมถูกครับก่อนถูกครับก่อน
ปักเลย
อ่ะปักเลย หนึ่งเหรอโอเคไปพาเข้า
จะจะเขย่า
ไม่ต้องเขย่า
จะเขย่า
อ่าเขย่าอันนี้ก็ได้นะเขย่าแดงแดงเออ
มันจะเรียกอะไร
ได้อะไรครับ เลขอะไรเลขเก้าหรือเปล่า
เลขเก้า
เลขเก้าหรือเปล่าครับ
เลขเก้า
ใส่เข้าไป
ไม่ชัดเลยขอดูชัดหน่อยครับ
เก้า
อืมเลขเก้าครับ
เอาอีกไหมเขย่าอีกไหม สามรอบ
ไม่รู้ไงเป็นเรียกอะไรเรียกเดิมเหรอ
เอ้าเลขเก้าอีกแล้วทำไมได้แต่เลขเก้าเลขเก้าอีกแล้ว
อืม เอา เอาใหม่เก้า เก้า สี่
ได้สี่
หก หก สี่ งวดที่แล้วก็มานะ แม่ไปแม่จุดธูปให้นะ
แม่คะลูกขอแหนมาได้
ดอกไม้ไม่ต้องแกะ ได้ยัง เดี๋ยวจะบอกให้มันลง
อืม
โอเคครับ ไป
ไปลงครับ
หนัก อ่า
ฉันขอถือเองโอ้ย
เอา
อ่า
ครับ
อ่าแม่จะคน อ่าล้วงขึ้นมาหนึ่งอันก่อน อ่าให้พ่อดูสิ นั่งดีๆ นั่งดีๆ อ่า
ห้า ได้เลขยัง
เลขหกไหมอ่ะ
เลขหก
เออน่าจะเลขหก
มันจะจกมันจะร่วง
เลขหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ไหน
ไหนอะไรครับ เลขไหนครับ เลขหกอีกแล้วครับ
ไม่รู้หกหรือเก้านี่แหละ
ไม่หกก็เก้านะครับ
อืม
อ่าครับ
โอเค ไป
ถามว่ากัดไหมไม่ได้กัดเหมือนว่าคนมาไหว้บารมีท่านเรื่อยๆเรื่อยๆไงของอ่าบารมีคนมากราบไหว้มาอะไรนะก่อนจะดำเป็นไส้นะทุกองค์ก็จะดำตอนนี้พ่อปู่เนี่ยขาวขาวเอง
อะไรนะอะไรอะไร
อ่า เอาบริจาคเลย ใส่เลย
แต่ต้องให้บอกแม่
อ่า ใส่ครับผม ใส่นี้ครับใส่ก่อนนะ เอาทบใส่ อ่าถูกครับก่อนถูกครับก่อน อ่า แล้วก็เอาหัวหันปลาไปอืมไป ไปให้ปลาไปเลย
แล่นใกล้ๆบ่มี
โอ้ย มันเยอะมากเลย
อืมแล่นมันแล่นมาไปเฉยๆนี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆบ่มี
ดูดูดู ปลาดุก
อืมทำไมมันเจ็บอ่ะ
เออ ก็มัน
บ่เจ็บดอกเท่านั้น
โดน ควันเดี๋ยวแม่ค่อยไปเอาไอ้นั่นทาให้
ขอหน่อยครับแม่
บ่มีนี่คือ
โอ้ปลาดุก
ขอหน่อย
เอา
โอ้ยสิแบบอย่าเอาหลายเอาเอาเทื่อละน้อย
เอาโยนโยนเร็ว
โยน อืม
เอาอีกไหมเอามาให้มันเยอะเต็มเลยครับแม่
อืม
เอาขอเลย
เอามาเทเทลงเลย
อ้าเทไม่หมดเลยไหม
เทลงไปเลย
บ่
โอ
อืมอื้ มอืม
เผื่อบุญบารมีเราถึง
อืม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 
ทอง
ครับแม่
นั่นไงสีทองทองอ่ะลูก
ไหน
สามเจ็ดสองนะครับพี่น้อง